เถียงนาน้อย น้าต้อยแล้วก็เถียงนาน้อย อ้ายน้าต้อย เถียงนาน้อยไล่ไผมานำ โอ้ย ผู้บ่าวนัดมาเถียงนาเจ้า ผู้บ่าวนัดมากินปลา เด้อ สบายดีผู้บ่าว เจ้าเฮ็ดหยังสู่ข่อยกิน
ปิ้งปลานิลใหญ่
ปิ้งปลานิลใหญ่บ่ ใหญ่อยู่ ใหญ่ส่ำใดเจ้า ฮะ อย่าเขิน
ใหญ่ของมึงนั่นแหละ
ใหญ่ส่ำใด
โอ้ โอ้
โอ้ย อิหยัง
บ่ว่าบ่
ได้ปลามา ว่าใส่ตัวปาก อย่าเว้าแฮงอีนี่กะ ให้กูแอ๊บแน่เถาะ หุบปากนางอ้วน ผีเสื้อสมุทร อุ้ย ขอบใจเด้ออีน้อย ได้ปิ้งปลาให้กิน โอ้ย หมู่ก็ดีดีได้ ปิ้งปลานิลจ้า ปลานิลนี่ก็นางลงไปสอนมาเองเด้นี่พี่น้อง กับผู้บ่าว ฮะ มึงอย่าเพิ่มขายหน้าแน่ โอ้ย โอ้ย
มานำกันอยู่บ่นี่นะ
พี่เขาเข้ามาเบิ่งดีอยู่ ขี้ติดเป็นพยาธิ
โอ้ย พอได้ พอได้
โอ้ย
มึงไปก้อยเองเด้อ หรือว่าสิตำใส่กับบักหุ่งคือจะตำมื้อนั้นน่ะนะ มาสิดอก
เฮ็ดโลด เฮ็ดแล้วก็เฮ็ด
ก็มารุ่งก่อน
วันนี้ก็ออกมาซุ่มแซวแมวเป่า แมวโพง แมวป่า แมวบ้าน อย่าบอกนะสิออกเลขแมว
54 9 48 58 98
บ่ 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 เลขไทยมื้อนี้นึกว่าเลขจะออกมื้อนี้พี่น้อง กลายเป็นมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเด้อจ้า
อะไร ทำไมหวยไม่ออก
อีน้อย มื้ออื่นเลขหวย
หวยเต็มหน้า หลอกด่ากูบอก
บ่ได้ออกมาโดนแล้วจ้ะ นาเพื่อนสาวนะคะ นาหมู่พี่น้อง ตั้งแต่หมู่สมัยเรียนนำกันพุ้นละจ้า เฮ้ย ในกระซังนี่มีหยัง เลี้ยงหยังนี่ บ่มีหยัง หนองเพิ่นกะดูดเบิดสุหนองพี่น้อง เพิ่นดูดใส่น้ำเพิ่นนะคะนี่ นางก็สิอยู่แบบพอเพียง ปลูกผักปลูกหญ้านะคะ นางใส่น้ำโซลาร์เซลล์ สี่บ่อพุ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาปังนะ สี่บ่อ ปีนี้นางเฮ็ดอันข้าวนาปีนางได้อันเกือบ 500 สอบ นางขายได้ 80 กว่าล้านนะคะ 80 กว่าล้านนะคะ ก็บ่มีไผนอนดอกพี่น้อง มีแต่ผัวนางออกๆ เข้าๆ นะคะ ผัวนางก็ส่วนมากก็มานอนนี่ ยามผัวนางอยากเฮ็ดก็เข้าไปนะคะ เข้าไปนอนพุ้น <laughs> ฮะ คือว่าหลายอยู่เนาะละสาว บัดเลือกสิหน่อยหนึ่ง สิก้อยกุ้งกินเที่ยงเจ้า สิหมก สิหมกปลาซิวมาฝากหม่อมแม่นะจ้า กินหยังก็คิดฮอดแม่
คือฮอดโลกพวกแม่ เนี่ยเสียใจเลย
เนาะ แม่ แม่นความแม่ใหญ่เว้า โอ้ย
ค่อยเด้ บ่าวเงียบบ่ค่อยเด้
ค่อยเด้แม่ใหญ่ พ่อข่อย ข่อยยังเสียใจนำพ่อ
เฮ้ย เบิ่งโทรศัพท์แล้วเขาซื้อสิ้นผืน 3 ล้านให้แม่เขา เขากอดแม่เขาไห้ ตัวเองก็ไห้นำเขา ไปคอยไปเนียน ว่ากูมีแม่เด้ กูสิซื้อให้แม่กูเด้ ผืน 3 ล้าน โอ้ย เขากอดได้ปีใหม่เลย เขากอดแม่เขา แล้วตัวเองก็รักไห้นำเขา
แต่ว่าบางคนแบบเขาแบบนานๆ ที่เขาเจอแม่นะ สมมุติที่เจอแม่เทื่อหนึ่ง
ไม่ละ เขาคือสิแม่ให้แม่เขาเนาะ
ใส่เบิ่ง ขึ้นมาแต่งมปลา ปลาค่อ ปลาเข็ง พ่อเสี่ยว ปิ้งปลาเข็งพ่อเสี่ยว กินมันได้หยังมากินให้เบิดพ่อเสี่ยว อย่าให้เหลือให้รอนะคะ ป่านาเขาบ่ได้อึดบ่ได้อยาก หอยจ้า หอยจูบมีแต่หอยอ้วนๆ อุ้ย ผู้ หอยตายยังหอยมีขน พี่น้องเอ้ย มื้อนางงมนางได้ว่าบักหลายเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เกือบเต็มกระต่าพุ้นเนาะ นางไว้ขายเด้อนี่นะ ขายตลาดแลง เฮ้ย มันก็สิมองบ่มุน พ่อเสี่ยว ของเจ้าก็สิหมกบ่ สิหมกปลาซิวจ้า หมกปลาซิวมาให้แม่ เด้อ มันบ่งามนี่เด้อ แบ่งกันหมกนี่ ผักอันนี้ มะเขือเด้อจ้ะ หมากใหญ่อยู่ไส งมยังล่ะ เอาหลายนะ ปลาเข็งบ่ ปลาเข็ง ปลาค่อ คันแม่นเอาสิ้นมานี่งมแล้ว
เอาสิ้นบ่งมนะ
มันบ่มีแนวเปลี่ยน ลืมเฮ้ย
โอ้ ส่ำกันเลยสามตัว
โอ้ย ใบตองลงไป ผงวิเศษลงไปนะคะ ไม่ต้องมาก ใส่ปลาแดกนะคะ ปลาแดกไหจ้า เดี๋ยวว่าเนี่ยเอาใบตองมาให้ข้าน้อยเนี่ยนะ ลมแท้ลมว่าบลึมบลึมอยู่ โอ้ย บ่มีตะปูบ่ได้ โอ้ย ลมอยู่ดิ ใส่จักสั้นละสาวใบตองนี่ อย่าลมมาตอนนี้นะจ๊ะ อย่านะ อย่านะ บ่ได้ใส่บักพริกหล่อเนาะ ยังบ่แล้วอยู่ เสร็จแล้วจ้า บ่ค่อยมีน้ำแล้ว เอาแบบแห้งๆ บ่ อันนี้ผักอีตู่นะ
นี่ผักอีตู่บาด เออ เก็บบักพริกมาใส่นี่ เรามาใส่
จุกแล้วบ่ใส่ล้อดอก
ใส่ใบผักบัวคือผักเทียม
ใบผักบัวนี่ ใบผักเทียมเลย
มึงมาตั้งอยู่สิ ร่มผม
ใหม่ซะหน่อย
พริกบ่
อ๋อ สามสิบแล้วเมื่อกี้
นี่อะไร
ปิ้งปลาเข็งใหญ่จ้า บ่กินหน่อยเด้ออีน้อย ปลาค่อนะ ไผพามึงเผา เขามีตะแกรง เผานะมันคาว
โอ้ย
โอ้ย มันคาว
คาวเดี๋ยวเบิดบ่เฮ้ย
บ่คือแกง แกงใส่ผักหลายๆ ใส่มะเขือเทศ แซ่บ แกงปลาค่อ
ก้างอยากหลายจังหน่อยเนี่ย
ปลานิลสดๆ นะคะ สดๆ จากหนองขึ้นมาเลยจ้า
ปลานิลธรรมชาติ บ่ได้ใส่หัวอาหาร
ขั่วแล้วน่ะนะ
แล้วมันมันออกมาเลย บ่ได้
ลงคู่มื้อ เว้นสักวันหน่อยสิ
จะมาคมดีไปยังดี
ข้าวหังกะแตก โอ้ย ปีนี้มันบ่ห่างดอก ข้อยเบิ่งแล้ว บ่ห่าง ปีเดียวมาแซมจ้ะ กินข้าวแล้วสิไปเลาะเบิ่งสวน ไปหาขุด นางซีกับครูชวนไปขุดกบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ่ได้นะคะ ต่อไปนี่ก็นาแม่ลิงลิงจ้ะ
แม่ลุงว่าประกาศว่าให้เขาสวนบ่รับผิดชอบเรื่องคันหมาคบ
เออ คันหมาคบ คันหมาคบก็บ่เป็นหยัง
คันคบหมานะบ่เป็นหยังเนาะ มา มาจ้า วันนี้ดวงปากดีได้กินข้าวกับผู้บ่าวน้อยนะคะ ก้อยกุ้งคำใหญ่ๆ โอ้ ตาย
ปิ้งปลา
ตาย่านคำเขาดิ
คำเขาชอบใกล้ๆ นี่ว่า
คนสองคนได้ ขึ้นมา ขึ้นมา ผู้หลังมีข้าวบ่
มีจ้า ไปไหนเนี่ยต้องจะมีกัน
ลมโพด ลมโพดเนาะ โอ้ อันแล้วเป็ดเจ้าน่ะคือเลี้ยงเทิงบ่ เจ้าสิเลี้ยงหยังต่อจากคอกนี่ อ๋อ มันวิดเข่าแล้วก็
ดีแล้ว มานั่งนั่ง
มาเด้อ ขาวนัว เห็นว่าขาวๆ นั่นน่ะนัวคือหยังนี่เด้อ มาเด้อพี่น้อง ข้าวเด้อ โอ้ยพี่น้อง
ลมพัดมาเบิ่มเบิ่ม
ตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่ง แซ่บนัว
ข้าวเลยช่วงนั้นบ่
คือเอาเด้อ ไปบ่เป็นหยัง
ยักขึ้นมาดิ ขึ้นมาเอ๊ะ
เขาบ่อยากกินข้าวสาว อยาก
เอาจานมา มา เดี๋ยว
ยังบ่อยากกินข้าวเลยจ้า
การนี่ไปหากบ
ปลาข้อของผมมากกว่านะ ไปโลดปลาเค็งเนาะ
ส้มตำนางสีนะคะ
ไปหาแม่คุณ
อันนี้ก้อยกุ้งเจ้าภาพ
ว่ามาเค็มยังบอกว่าเค็ม
เฮ้ย โตตำแบบรสแบบบ่จัดจ้านเนาะ
บ่เผ็ดบ่
เผ็ด คือต้องมาเจ้าตำกัน
ตำนะ
ได้
ตำต้องก่อน
อย่าไปไหน ทั้งเผ็ดทั้งสม
บอกเขามา
ทั้งเผ็ดสม เพิ่นเลิศได้ เพิ่นเอาเพิ่นปรุงพริก เพิ่นเอาเพิ่นย่านเบิด ใส่เครื่องหม้อเพิ่นพริก
สมพัน
มันมีเท่านี้บ่ ปลาเค็งนะเฮ้ย
ปลาเค็ง
เช้าเนี่ยเอามาหาขาย
ขาย
เออ นี่แหละมัน
มันก็บอกมือ มันก็อยู่ของเขาหมดเนาะ คุยคนเนาะ ไม้อะไรก็อะไร
ดีได้แบบค่อย
การเป็นการตลาด อำมาลาขายหอยจ้า อำมาลาหอยเน่า อำมาลาหอยเน่าจ้า หอยเน่าบ่จ้า
เนี่ย หอยกุ้งเลย ให้วันวันเขาจำเนาะ อันจำทุกวัน
บ่เชื่อแล้วติดใจเฮ้ย ติดใจได้กินปลาหน้ามึงแหละ มันบอกเออแซ่บ เนื้อหวานบ่คาวดี เพราะปลาน้ำมันวนเวียนเนาะ เราสาว ปลาน้ำมาดอกมาดานเด้ พอน้ำเก่าก็เอาขึ้นใส่หน้าแล้วก็ปลาน้ำใหม่ตลอด ไม่ทั่วแล้วก็บ่แม่นปลาน้ำขุ่น ปลาแซ่บ เสียดายบ่ได้ปลาโลด
โอ้ มันน้ำบ่บก มันสิได้ปลาโลด
อย่าไปเชื่อเรา เราเว้าหน้ากล้อง เราปิดกล้องแล้วเราบอกว่า ปลานั่น โอ้ เรื่องมันหนักกล้องนะ
ไงหลังไม้กระตาฮะ แล้วบอก ลูกน้อยมันก็เหยียบนี่มันก็มันปักไป
ตัวน้อยมันปล่อยลงให้หน้าไว้ แดงแล้วแจ้งใหญ่
วางกับดักเนี่ย
คือเก่าในน้ำบ่ได้อ่าง น้ำแหมก็ตายแต่ว่า
จังหวะมันน้ำ
เจ็ดมันออก
เขาใหญ่กว่าปั๊มน้ำเขา มีแต่เริ่มปั๊มน้ำเขาเลย เก็บตัวได้คักไว้มึง บ่ฮู้เพื่อน ไปทั้งปิ้งปลานิล ปิ้งปลานิลธรรมชาติเลย บ่ได้กินอาหารนะ
ผู้ใดได้อยากนอน กินแล้วไปใช้ดิน
แล้ว
แอนนี่บ่ได้ล้มเลิกง่ายๆ
หมาเป็นคอย
มันบ่มันจะไป
มื้อนี้วันที่อะไร
6 เจ้าบ่ได้ฟันดี
วันครู ที่ติดจับกระเทยถูกเลข
จับมีเสียงมาล่าม
คุณละ คุณละแข้งเข้าเมืองมา
คนละแข้งบ่ยังแล้ว
เล็กแป้งยังป๋องหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอาผ้าขูดเลย เลือดยิ้มด้วย
โอ้ตายครับ
ขูดกระเทยต้องสีเข้าไม่เชื่อ ไม่ต้องเอาแป้ง
มันต้องถึงบ่
เฮ้ย เอาพวกเสือกไฟสิไหมจับเลย
หาตัวเสือก
เนี่ยไปเบิ่งปลาค่อใหญ่นี่
เอ้า ปลาค่อใหญ่มันชูบ่
มันคาว มันคาวอย่าคาว
มันสิถ่ายหมูอิ่ม มันสิกินนะ ไปเลย มันถ่ายหมูอิ่มแล้วมันสิมากิน เออ มันตัดได้ปลานิ่มนะ เออ แซ่บ รสปลาค่อแซ่บเลยใส่
ให้เราปลาค่อแบบเขา
เอ้า ก็จะหันนี้ใส่ ปลาค่อนี่ต้องมาคั่นสม เออ เฮ็ดห่อส้ม
แกง
ตัวนี้ไงให้ย่างที่นั่นมะพร้าวที่ไปเสียบกับปลาลิ้น
โอ้ยนะ
เออ แล้วทำแกง
แกงวะ
เรื่องอัน
อันที่จริงเราก็บ่ได้ อันที่จริงเราก็บ่ได้ปล่อยเนาะ มันมาอยู่มันได้กินหัว มันได้ข้าวหัวอาหารบ่จาก มันได้กินหัวอาหารนะ มันข้าวใด
มันหัวมัน
มัน
มันจะหัวมัน
มันจะหัว
รูปแล้วก็น้องตา นั่นใจ เจ้า
กินปูได้เนาะ
ลองนั่งได้ต่อ
อันนี้
สองตัวคน
เอาโตลงตรงชูน้ำมันเทิงดิ
มันเลิกไม่หรอก
ปลาแม่ลูก
อันนี้นั่นนะ
เข้ามา
อันนี้
มันดอกปลาก่อน ปลาน้ำเลิก ปลาน้ำยาว
ปลาน้ำเป็นดักลงเฮียเข้าไปต้องคุมตัวเองด้วย เขาก็ซื้อมานำ ก็อยากกินเขา
จ้า มึงเอาตกๆ ไปเลยอีป้า คุณบ่กุมปากตัวเอง
ที่แม่นหิวเลยใส่แบบนั้นนะ
เรียกมันเลยเนาะ
ไปไก่ก็ได้นะ เขาช่วงข้างป่าพี่เขากินเขา
มันเมื่อยอะไรก็นั่งเหรอ เงียบแค่นั้น
จะบ่ได้เป็นคนเอาลูกบอล
เออ สิเอาได้จริง
เอาไปบางบ่อนลงแล้ว
ที่สาธารณะเด้อ อย่าห้องข้างกับที่เป็นระแวงคนมาอยู่
คนหางัว คนหางัวหาควายก็บ่ดื้อ
ไปพวกกบนี่ก็ได้ แค่ดอกสองดอก
นักกดของเอา
ไปก็จะบ่ได้ขึ้นน้ำลายอยู่บ่
ปากกินเปลือกนี่ สองผัวเมียนี่เบิดคนละโตเลย คนในหมู่น่ะยอมกิน
อย่าไปยอมเลย ไม่บอกให้มึงยอม
เพิ่นพันหมูกินซี้น มันไปกินแต่กาก
กันดีคือกันนะ เรียกว่า
เก็บพวกปลาอีวอนใหม่นะบ่จ๊ะ
นั่งจะมากินเนี่ยบ่จ๊ะ
แม่จะอาบปาก มันเป็นมาสด
<laughs>
เอา สอดแม่เขาบ่มีเอา
กินเบิ่งกันบ่เชื่อปลาค่อนั่น อ้าว
เรียกเบิดบ่
รับตาไปนะผม
ตื่นก็ตื่นนะคะหญิง เคยมาหาขุดอยู่แถวนี้อีเฒ่า หยัดลง
เดี๋ยวเขาเพิ่งกินแต่ว่า
หยัดสัญญาตัวหาขาลงบ่ หาขาลงมันก็ยาวแต่ว่า
เฮ้ย หูข่าวอีกก่อนสิมา เฮ้ย เอากบไปเชื่องไว้ เฮ้ย มึงอย่าหูก่อนนะ
เดี๋ยวไปหยัดลงก่อน
เวลาไปกินมันเฮ้ย มันหักคุกกบกับอะไรอย่างไทยกบเด้ อีต้นมัน นี่ก็ให้มันใส่ของคุกใส่ว่ะ มึงส่งเงินด้วยว่ะ
เปิดเผยแล้ว
มันเฮ็ดคอนเทนต์เด้อ
โอ้โห ยุมาแล้ว มันส่งอยู่ตัวว่ะ
บ่ส่ง
บ่ส่ง
บ่ส่ง เฮ็ดคนบ่ทันได้เฮ็ด
เดี๋ยวคนหาอยากได้ มันก็บ่ได้ ได้อันคุ้มอะนะ
มันผัดม่วนแน่นอนจ้ะ ถ้ามันมาอยู่ในปากฉีดเขาดึงพวดเลยว่า
ถ้าว่าฝนตก
เอาเมาเอาแมวอยู่
ถ้าว่าฝนตกใหม่ๆ ก็เสียงกบเสียงเขียดออกนั่นในหนองน่ะ
มันบ่ได้ฮ้องพร้อมกันเด้อ เขียดเจตนาประกบมัน
ฮ้องแบบว่าเปลี่ยนกันดีๆ นะ
พริกเบิดห้าต้มคุณพูดพวกเพลงแบบกรอบพริกบอกมีติดนะ
ติดมือเดียว
จะไปเจอหัวปอดมัน มันตัว
ทุกมื้อนี้เขาจบไปแล้ว เขาก็หาไปได้ทั้ง
เขาบอกว่าเสียงกบเสียงเขียดก็สิติดบ่
เสียงหมาหน่อยนึง ติด
โคตรลาย เป็นไงยูทูบ
ตัวอย่างแล้วเฮ้ย
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็บ่อยาก
งมปลาต่อบ่
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อุกอ่างอ้าวน้ำทอง กินน้ำได้ก็อิ่มยามนั้นจ้า ก็สิได้อำลาพาจากกันนะจ้า ถ้าเราสำนีเดี๋ยวจะฆ่าโดนสบายดีจ้าค่ะ
แล้วใส่ความไหม
วันนี้ยังจะอมไข่ในปากเนี่ย
ไข่ออกมาแล้ว อาจารย์ปลาข้อกินลูกอะ
ไข่ปลาหม้อข้างดักเนาะ
สายน้องนี่เป็นสาย มาจุ่มน้องนี่ เอาน้องนี่แมว ก็กินไปเรื่อยๆ นะ
บ่
ไปมองไปเรื่อยๆ น้องนี่ปลาค่อ 30 โล
ไป
ไม่ได้สั่นเลยไง เนี่ย มาเลยใส่ ปลา 30 โล ปลาค่อ
ตัวให้ที่เขาก็มีเลยครับ
ต้องพักอีกหลาย แบก เอาขึ้นไปซิ่งนะจนแบกบ่อยากขึ้นเนาะ
ปลาธรรมชาติ
เอาเบิ่งติดเบิ่งว่า 4 โล เอ้า
ปลา ปลามันอย่าเพิ่งขึ้นครับ
เนี่ยลอง
เขาเก็บเป็นไง เขาเจ้าบ่ขึ้นหรอก
มันมาได้ใส่กระโดดมันจะบอกเดือดๆ ทำแค่แค่
ปลาธรรมชาติเป็นปลาเขาเป็นหนักกันนะ ปลาเขามา
ว่าจะเบิดบ่ได้ยังใหม่เฮ็ดเป็ดเจ้า
เจ้ามันก็พื้นคันอยู่เดือน 4,000
กำลังสลัวมาติดซิ่งมาได้ 4 โล แบกจนบ่ขึ้น เอาซิ่งขึ้นได้น้อยแท้ ไปเบิ่งแล้วมันก่ายฮอบซิ่ง 15 ซิ่ง 15 น่ะมันก่ายฮอบ ปรุงไว้มันยังมืดอยู่เลย เราไปปรุง เอ้า คือได้แต่ 4 โล ซิ่งเนี่ยนะ คือได้ ปลาจนย่อบ่ขึ้น มันไปแล้วค่อยปรุงมันเบี้ยวโลดอันเต็มมันน่ะ
ปลาจนดึงบ่ขึ้นเนาะ ใส่อันแง่แก่เอา ย่อบ่
ขึ้น เอามันหลายปานนั้น
ปลาค่อล้วนๆ นะ
ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อล้วนๆ
ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่
นี่เป็นปลาขาวคิ้ว ขาวคิ้ว เอากับบ่ตีนนะบ่เอานะปลาค่อนะ กับบ่ตีนเนี่ยบ่งมนะบ่จับ เอาแต่บักเนื้อ บักสองมือโกบเท่านั้นแหละ หัวมันคักเนี่ย กินไม่ได้หัวปลานิลนะ
แล้วหัวมัน
จูบหัวมัน สมองมัน ได้สลัดในนักแรกขึ้นเพิ่นหวานเข้าไป